สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปมากมายเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามัวยุ่งแต่งานอยู่เยอะเลยนะครับเนาะ ก็ช่วงเย็นนี้นะครับเนาะ <coughs> ก็มาทำอาหารให้น้องเตี้ยนะครับ ก็ตอนแรกก็เอาไอ้นี้ให้เนาะ เนี่ย ซื้อต้มเป็นต้มเครื่องในเนาะ เครื่องในวัวนะครับเนาะ ซื้อมาให้ แล้วก็เอาน้ำออกนะ ให้เหลือแต่เนื้อเนาะ เทให้น้องเตี้ย น้องเตี้ยไม่กินนะครับเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่กินนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยเอา เอาเนื้อนะครับ ที่ ที่แช่ไว้นะครับเนาะ เอามาแบ่งให้น้องเตี้ยนะครับ นี่ก็ทำการหมักแล้วก็ย่างให้นะครับ นี่คือ อ่า เนื้อเป็นเนื้อน่องลายเลยนะครับ นี่ เก็บไว้อย่างดีกะว่าจะทำกินแต่ไม่คงไม่ได้ทำก็คือให้น้องเตี้ยนะครับเนี่ย เขาไม่กินข้าวเนาะ ไม่กินไอ้นี้ ไม่กินอาหารต้มเครื่องในเนาะ ก็เลยก็ต้องจัดเป็นเนื้อย่างนะครับเนาะ นี่นะครับ ส่วนแอดก็นะครับ ทอดปลาทูตัวดำๆนี้นะฮะเนาะ ต้องกินทอดปลาทูตัวดำๆนี้ เพิ่งทอดเสร็จเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะ อ่า มันเป็นปลาทูหอมเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการซอยหอมแล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกสดใส่นะครับเนาะ นี่ ก็จะกินได้นะครับ นะ แกงผักขี้เหล็กด้วยเนาะ มันจะมีแกงขี้เหล็กด้วยใส่หนังหมู ซื้อมาจากตลาดแหละเนาะ ก็จะกินแค่นี้นะครับ เตี้ยก็ต้องไปกินเนื้อนะครับเนาะ หันไปกินเนื้อแทนนะครับ เพราะว่าเขาไม่กินต้มเครื่องในนะครับ ต้องทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็น่าจะกินนะครับเนาะ ถ้าเป็นเนื้อย่างนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับ โอ้โห มันสุดยอดแล้วนะนี่เนาะ ก็เดี๋ยวจะจัดการเตรียมหั่นไอ้ทำเป็นปรุงรสชาติของปลาทูนะครับ นี่ก็เตรียมหอมมานะครับ มาแล้ว เขาจะได้กลิ่นมาและนู่นนะครับเนาะ เขาละนั่นแหละ อืม นี่เลย ไม่กินแต่เดี๋ยวนี้อ้วนนะ เดี๋ยวนี้ก็อ้วนขึ้นนิดนึงนะ อ่า แต่ช่วงนี้จะกินของยากเล็กน้อยนะ อือหือ ถ้าเป็นเนื้อย่างนี่แน่นอนที่สุดนะ แล้วมันเนื้อน่องลายด้วยเนื้อติดมันด้วยเนาะ โอ้โห สุดยอดนะครับเนี่ย ขนาดแอดยังชอบเลย อืม อืม อื้อหือ อาหารนะดี สุดยอดนะครับ ให้หมานะครับ คนก็กินเนื้อทอดดำๆไป อ่า เห็นเขาไม่กินก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ ก็ไม่ได้นะ เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้เขาดีนะฮะ ไม่เลี้ยงก็ไม่เลี้ยงเลย แต่ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงให้ดีหน่อย ใช่ไหมเตี้ย ไปทำอะไรนะเตี้ย หืม หืม มืดเลยนี่ ไปทำอะไร ฮะ โอ้ยเนาะ หางดิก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 เลย ก็นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาทำ ทำการปรุงนะครับเนาะ อืม นี่เนาะ อาหารมื้อนี้ อื้อหือ สุดยอดแล้วนะครับเนาะ ก็จะจัดการปรุงนะครับ ก็นี่นะ แล้วก็มีหั่นตะไคร้หน่อยนะ เอาตะไคร้ไปล้างนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่า พอย่างเนื้อเสร็จให้แล้วนะก็หั่นผสมข้าวนิดหน่อยแล้ว โอ้โห เป็นไงกินไม่เลือกเลย เขาได้กินไม่ยั้งด้วยใช่ไหมเตี้ยเนาะ นี่ ใช่ไหม แน่นอนเหมือนกันนะเตี้ย โอ้โห ฮะ ถ้าเนื้อย่างนี่จะถึงไหนถึงกันสำหรับเตี้ย ใช่ไหม โอ้ แน่นอนจริงๆ อ่า ไม่บ่นเลยนะคราวนี้นะ กินไม่เหลือ ต้มนี่คงไม่กินเลยแน่นอนเลยนะ อืม ใช่ไหมเตี้ย เลี้ยงดีไปหรือเปล่าเนี่ย หือ อ่า อือหือ นี่เป็นไง จัดให้อีก หมดนะ หมดนะ ใช่ไหมเตี้ย หมดนะ อือหือ แล้วก็กินน้ำ ฮะ รู้เรื่องฮะเตี้ย อืม หมดแล้ว กินนี่เกลี้ยงแล้วเนี่ยนะ ฮะ อ๋อ เนื้อสองสามขีดทีเดียว ใช่ไหม สบายตัวแล้วเนี่ยนะ อิ่มแล้วนะ ใช่ไหม อือหือ สุดยอด ใช่ไหมเตี้ย นี่นะครับ เอฟ ซี ต้องเก็บไอ้นี่ให้หมาตัวอื่นเท่านั้น เพราะเขาไม่กินไง นี่คือประเด็น อ่า ไม่กินก็ต้อง จัดการนะครับ สบายแล้วเตี้ย อืม ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ